เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผม วันนี้ก็มาขุดบ่อนะครับผมนี่เลยครับเป็นบ่อใหญ่เลยนะ เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ครับตรงนี้นะฮะขุดบ่อเลี้ยงปลาครับนี่เลย เสี่ยปาล์มรับเหมามานะครับ งานนี้โอ้โหไม่รู้ว่าจะขุดเสร็จหรือเปล่านะ ก็ ระยะเวลางานนี้ก็ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นร่องที่เสี่ยปาล์มเขาขุดไว้นะครับผมใช้เวลาประมาณ 1 วันนะ ก็ขุดดินขึ้นไปกองไว้ขอบสระนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะใช้10ล้อถอยขึ้นไปนะนี่เลยครับผมถอยขึ้นไป ตรงข้ามกับแมคโครนั่นแหละนะครับ วันนี้เราก็จะขับ Isuzu Deka ครับผมนี่เลยคันนี้นะฮะ นี่ครับ ก็คันนี้รถทีมงานอะไรวะเนี่ย ลิ้มจง
สมชายโชบุ
เจริญนะครับผมนี่ครับ อย่างสวยเลยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับผมมือขับแมคโครของผมพร้อมหรือยังวะเนี่ย พร้อมไหมครับพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เสี่ยปาล์มมากับรถทีมงาน อะไรวะน่ะ โอ้รถเขาเอง
สักชัยลานปาล์มครับ
<laughs> รถเขาเองนี่หว่า
<laughs>
ศักดิ์ชัยลานปาล์มนะฮะ โอ้คันนี้บังฝุ่นขยับด้วยครับ โอ้โหโคตรเท่เลยอะ
ยังไม่ลงไปก่อนเลย
ลงไปไหน
ลงไปด้านล่าง
ลงไปด้านล่างเลยเหรอ
มาทางเนี่ย
ไหนนะทางลงอ๋อตรงนี้ พี่ต้องถอยลงไปใช่ไหม
ใช่
เอาละครับ งานใหญ่ครับวันนี้ ไปฮะถอยลงไปเลยครับผม ตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อดินชัดๆเลยนะฮะ โอ้ตรงนี้มีน้ำด้วยอ่ะ ขุดถึงน้ำแล้วครับ
ระวังลื่นนะ
มันจะติดไหมนี่ ไม่ครับเสียงเครื่องรถเรานะฮะ โบวิสครับโบวิส โอ้โหอย่างสุดอ่ะบอกเลย คันนี้มีระบบอะไรบ้างเนี่ยคันนี้ไหนรีวิวซิ เปิดประตูได้ไหมนี่น่าจะยกหัวได้นะทุกคนนะ นี่เลยครับอูช่างออฟนะฮะ นี่ สวยๆเลย วิ่งแม่เดี่ยวครับ งานในบ่อเนาะ โอ้เต็มไวมาก
ไปแล้วได้ด้วยครับผม
เดี๋ยวผมต้องถอยเอ้ยติดอะไรวะน่ะ ชิบหายละรถติดขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเทฝั่งนี้เต็มพี่ไหมไปฝั่งนู้นต่อนะ
ชิบหายละปาล์มรถขึ้นไม่ไหวว่ะบ่อลื่น
ติด ติดบางฝุ่นขยับหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอะ บางฝุ่นขาดไปแล้วล่าสุดเอ้ยกำแพงว่ะ โอ้ หน้างานแบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวถอยโยกเอา
ใช่มัน
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถอยโยก
บางฝุ่นมันพับเกินนะพี่ไหม
พี่ว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวนะ
มันเลยค้ำอ่ะ ได้ไหม
ถอยโยกนะฮะบ่อลื่นครับ ชิบหายแล้วรถติดเลยเนี่ย
หาลำบากนะ <laughs>
เที่ยวแรกก็เอาเลยอ่ะ โอ้โห ต้องใช้เสียปาล์มลากแล้วล่าสุด ขึ้นไหมขึ้นไหม ไม่ขึ้นว่ะปาล์ม
ขึ้นเดี๋ยวดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะถอยยังไงวะเนี่ยตัวนี้มันแคบว่ะ มันถอยลำบาก เดี๋ยวนะปาล์ม มันถอยลำบากนิดนึงว่ะตรงนี้ ต้องถอยขึ้นมาเทด้านบนขอบนะฮะ ติดแล้วว่ะ ถอยไม่ขึ้นนะครับผมโอ้โหแบบ ดินมันเละเนาะ
ดินเปียกด้านล่างมีน้ำอะ
ดินเปียกครับดินเปียกโอ้โหชิบหายแล้วจะไหวไหมเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ย ถอยขึ้นไปแล้วครับผม มันจมว่ะ มันจมนะครับมันจม โอ้โห โอ้จมไปแล้ว ล่าสุด ไม่ขึ้นนะฮะ ไอ้ปาล์มไม่ขึ้นว่ะ ทำไงดีนี่ โอ้โหไม่ขึ้นว่ะ
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ถอยอยู่พยายามถอยอยู่ พยายามแบบช่วยตัวเองอยู่
ทำไรนะ
ถอยแบบพึ่งพาตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋อ ไป
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่กำลังไปกำลังไป
ไปไหม
โอ้โหติดอย่างเดียวอ่ะ ติดจริงอันนี้ติดจริง ดินมันลื่นเนาะ ดินเปียก ติดแล้ว พยายามแบบ ต้องพึ่งพาตัวเองก่อนนะฮะช่วงนี้
นี่36ดูดิ
ไหน
<laughs>
โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะต้องลงมาลากเอา ลงมาดึงถอยหลังเอานี่ดึงไม่ได้ด้วยอ่ะ ไอ้ดึงได้อยู่
ยกเลยยกเลย
ติดแล้วล่าสุด
ใช่ไหมเอียงซ้ายได้ไหม
อะไรนะ อ้าว
เอียงซ้ายหน่อย
เอียงซ้ายยังไง มาไม่ได้มันติดจริงเนี่ย
อ่ะยกเลยก็ได้พี่ไม้ยกเลย
อ่ะ ลากเลยเนาะเอาดำเลยเนาะ
ดับแล้วดับเลย
ดำเลยดำเลย ไม่ไหวครับโอ้โหติดนะฮะติดจริง เอ้ย เทกองเบ้อเลยเลยปามเอ้ย ไม่มาละพี่ไม่มาละตอนนี้ ไม่เทละเดี๋ยวไปเท
เดี๋ยวไปเทฝั่งนู้นก็ได้
รถเปล่ายังแทบจะออกไม่ได้เลยอะ
ท่านผมไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ
สบายเลยนะโอ้โห โยนขี้ให้เรานะฮะเที่ยวแรก อ้าวมาได้เลย
สักครู่นะครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะ ตรงนี้ บ่อดินครับบ่อดิน นี่ เป็นไง แสงอยู่คนละฝั่งว่ะเสียดาย ผมถ่ายเอาแต่รูปรถก็ได้ จะเต็มแล้วนี่ว่ะ จะขึ้นได้อีกไหมเนาะตรงนี้ ต้องส่งขึ้นแล้วจังหวะนี้ครับ นี่ส่งขึ้นเลยอะ เทตรงไหนวะเนี่ยหน้าแมคโครใช่ไหมปาล์มอ๋อตรงนี้ ลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> หาเรื่องอีกแล้ว
ดันไปหน่อยนะ
เดี๋ยวไปรอคิวครับเดี๋ยวไปรอคิว ติดอะไรวะน่ะ
จอดได้ก่อนก็ได้
เสียงเบรก
น่าจะบุกี้นะ
นี่แหละสวยเลย โอ้โหสวยเลยตรงนี้สวยเลย เออ รถมันพุ่งว่ะ อ๋อนี่เลยตรงนี้เลย พระเอกตลอดกาลครับผม ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว โอ้ติดกองดิน กองดินเบ้อเลยว่ะ โอ้โหยังเหนื่อยเลยปาล์มเอ้ยขับคันนี้ ติดว่ะ มันติดจริงอะไรจริงนะเนี่ย ถ่ายรูปถ่ายรูป
เพื่อนๆเราทำเที่ยวอยู่นะครับ
อะไรนะ
ผมรอใส่ดินอยู่นะครับ
ไปนึงรถติดพอดีไงเมื่อกี้เนี่ย เออขึ้นได้เว้ยทำไมขึ้นง่ายจังวะ ดำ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 ปึ้ง
เอาหน้าลงมาได้เลยนะ
ฮะ
เอาหน้าลงมาได้เลย
หน้าลง นี่เลยครับ
แป๊บนึงพี่ไหมผมตังมาได้พี่ไหม
เอาเหรอ โทษทีโทษที
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ไม่ว่าจะมาถ่ายรูปพอดีไงเมื่อกี้นี่ โอ้ลงบ่อดินแบบนี้มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะ นะปาม เต็มแล้วเต็มแล้วไปเดี๋ยวนี้เลยครับ รถเองก็ติดเหมือนกันนี่36อ่ะ36นี่มันแรงอยู่นะ <laughs> กล้าคันเมื่อกี้ดีแบบ โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวยังลงอีกชั้นหนึ่ง ลงไปเอาในน้
ฮะ ลงไปอีกเหรอ
ำมันลงได้อีก
โอ้โห
มาใต้มุขี
ลงอีกชั้นหนึ่งเนาะ ทำเป็นบ่อลึกอะไรเงี้ย
จะ
โอ้ปาล์มเทดินหกแล้ว แต่ว่ามันเต็มเร็วอยู่นะ
จะบอกนะติดอีกอ่ะ
ว่าอยู่ เกือบ
พี่ไม่ต้องราดดินนะ
นะ
เทไม่ต้องราด
เอาเทกองใช่ไหม
ผมย้ายขึ้นกองเลย อีกคนเที่ยวนึงก็ได้พี่ไหมคนละเที่ยว
นี่มีหวอด้วยนะเว้ย มีหวอด้วยครับ เมื่อกี้ ตัดสินใจไม่ถูกเว้ยว่าจะไปทางไหน ทางขึ้นแบบ จริงๆปาล์มน่าจะทำทางขึ้นอีกทางหนึ่งเลย ติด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 ดันตูดหน่อยดันตูดหน่อย ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งนี่หว่านะ ลึกไหมอ่ะ
แต่ ไม่ลึกไม่ลึกลงนิดเดียว แต่10 ล้อก็อยู่ได้ชั้นนี้ชั้นเดียวเพราะลงไปมันเป็นน้ำเลย
ไม่เป็นไรลุยเลยอ่ะ เออเลยลืม <laughs> ลืมถอย
ไปไหน
ไม่ลืมไง
อะไรอ่ะ
ลืมไงว่ารถเองไง
<laughs> ผมก็ลืมแล้วไม่ใช่ตาแต่พี่ไหม
เออ
ไม่
อ่ะโอเค ไอเสียงตอนเดินมันเพราะอยู่นะ แต่เสียงตอนจอดนี่มันเป็นแบบ มันวีดอย่างเดียว
車が動きます。ご注意ください。
อ่ะโอเคครับผมเสร็จแล้วครับวันนี้
ไปครับพี่ไม้
อ่ะก็เดี๋ยวไว้มาต่อคลิปหน้าเนาะปาล์มคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม